อีกทีนึงเราจัด โดยใช้ Convention Hall 3,000 กว่าคน แต่ว่าตอนนั้นน่ะมาเกือบ 5,000 กว่าคน
อืม
นะครับเราคิดว่าเราเอานิดเดียวก็พอ
ครับ
นะครับ แน่นขนาดไปหมด แล้วอีกครั้งหนึ่ง ที่จัดเราบอกว่าปีนี้เราน่าจะสัก10,000 คน นะครับโดยขยายเดิมนี้เอาแต่เด็กม.6 เราก็เริ่มไปเห็นนะว่าวันนี้การแข่งขันในเรื่องของเด็กเนี่ยมันต้องทำตั้งแต่ม.5
คือเขาต้องเตรียมตัวเป็นปี
ครับเราก็ให้โอกาสเด็กม.5 ด้วยนะครับม.5 ด้วย10,000 คนเราใช้กองบินลานบินตรงนั้นนะ10,000 คนโอ้โหแน่นขนาดไปหมด แล้วเราสิ่งที่เราได้โอ้โหเด็กทุกโรงเรียนมานะครับเรามีตอนนั้นเรามีทุนได้จาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดช่วยในเรื่องค่ารถผมเอาไปจ่ายค่ารถแต่ละคัน
อืม
พอปีต่อมาเราไม่ได้งบประมาณ
อืม
ในการสนับสนุนเราก็ไม่เป็นไรเราก็จัดได้ตามนี้เอาสัก 3,000 คนเรามีเงินเราขอรับบริจาคใครมาแล้วก็มาทำได้ แต่ที่ไหนได้ เด็กพอเคยมาแล้วอยากมาอีก
อืม
บางโรงเรียนเนี่ยถึงกับตำหนิเพื่อนกรรมการเราด้วยกันบอกว่าอะไรขอกันไม่ได้หรือไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรแต่เด็กเขาอยากมา ในเรื่องของการเห็นโอกาส
แต่เราไม่มีที่ให้เด็ก
ไม่มีเงิน ที่การช่วยค่ารถตอนนั้นเราคิดตรงนั้นนะ ก็เลยตอนหลังมาจนเอา Convention Hall นี้แน่นถนัดเลยนะครับ ปีนี้เราก็คงจะเหมือนเดิมเราตั้งเป้าไว้ 5,000 แต่ประมาณการว่าที่คาดว่าวันนั้นจะ 7,000คน
เพราะผมดูภาพเก่าๆเห็นเด็กออกมานั่งล้นเก้าอี้ล้นกันออกมา
ครับ ครับนั่นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นอยากเป็นเรื่องของการให้โอกาส
ครับ
เป็นการลดช่องว่าง เด็กลูกคนในเมืองเนี่ยพ่อแม่มีเงินในการที่จะจัดหาอาจารย์ติวได้ หาคนติวได้สถาบันการติวกวดวิชาเยอะแยะไปหมด
อืม
แต่นี้เด็กต่างอำเภอเนี่ยไม่มีโอกาส สิ่งหนึ่งเนี่ยผมอยากให้เด็กในต่างอำเภอได้มีโอกาสได้เข้ามาเห็น
ครับ
ความศิวิไลของเมือง ได้เห็นในเรื่องราวต่างๆเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยให้เขาได้มีการเตรียมตัวว่าในโลกใบหนึ่งเนี่ยมันยังมีอะไรให้เห็นอีกมากมาย เราอยากจะให้โอกาสเด็กเหล่านี้
มันเป็นโลกกว้างสำหรับเขา
เราอยากให้เห็น
ยิ่งเด็กต่างอำเภอเนี่ย
ครับ
อยากให้เขาเข้ามาในเมืองมากได้มาเห็นความซีวิไลอะไรที่มันเพิ่มขึ้น
ใช่มันต้องอัปเดตตัวเขาเนี่ยให้เห็น เราไม่ได้คิดนะครับว่าเด็กนี้จะได้อะไรแต่สิ่งหนึ่ง เราจะมีความภูมิใจมากๆวันก่อนผมก็ได้คุยกับประธานโครงการบอกว่า ยังไงก็หา ถ้าเด็กคนไหนโรงเรียนไหนถ้าไม่มีโอกาสก็บอกมาเดี๋ยวผมจะหาเงินไปช่วยสัก1,000-2,000อย่างเงี้ยเราไปช่วยค่าน้ำมันเขาหน่อย
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็อยากจะให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสบ้าง นะครับว่าในเรื่องหนาวเพราะยิ่งอยู่ไกลๆ
อันนี้เรารู้สึกเราจะเปิดหาสปอนเซอร์
ข
ให้มามีส่วนร่วมอยู่ด้วย
อรับบริจาคดีกว่าครับผมว่าคือเราขอรับบริจาคว่าช่วยเท่าไหร่ก็ช่วยไม่เป็นไร
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
บางคนก็ช่วยน้ำอย่าง
ตอนนี้ก็ยังรับอยู่ใช่ไหม
รับอยู่ครับอย่างสิงห์เนี่ยเขาก็สนับสนุนน้ำดื่มมาให้
ครับ
นะครับกสิกรไทยก็เอาน้ำดื่มมาให้ ของ Double A เนี่ยก็เอากระดาษสมุดเรียนมาให้
เพื่อเด็กจะได้ใช้
เด็กก็ไปใช้
เลคเชอร์ต่างๆ
เอาไปไว้ติดตัวอะไรพวกเนี้ย คือ เซ็นทรัลCPN เนี่ย ให้สถานที่ผมฟรี ถ้าไปเช่านี่เดือนหนึ่งก็ถ้าเช่าคืนหนึ่งก็หลายแสน
เป็นแสนนะ ครับ
ท่านบอกว่าเอาไปฟรีไปเลยเพื่อนเด็กในการที่จะให้มีโอกาสในเรื่องอย่างนี้
ครับ
นะครับก็ขอขอบคุณพวกผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับที่เรามาช่วยๆกันผมว่าเราไปลดช่องว่างของเด็กให้เด็กได้เรียนรู้ได้เด็กก็ได้ถ้าเขาสอบได้มหาวิทยาลัย อย่างน้อยนะครับ ก็ถือว่าการเราก็ได้กำลังพัฒนาคนเนี่ยเป็นกำลังของชาติเนี่ยในเรื่องต่อไปผมว่าเราไปทำบุญร่วมกันผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมว่า
ครับผม
เราไม่มีทำบุญกับคนเนี่ยถ้าเขาได้มีโอกาสแล้วเขาเป็นบุคคลที่สำคัญในอนาคตของเราเนี่ยเขาอาจจะเป็นบุคคลที่ดีมารับใช้บ้านเมืองเราเนี่ยในอนาคตก็ได้นะครับผมก็หวังว่าอย่างนั้น
ให้ความรู้กับคนเนี่ยเป็นบุญอันมหาศาลเพราะมันเป็นการต่อยอดการสร้างทรัพยากรบุคคลไงเป็นหัวใจของทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถือโอกาสบอกท่านผู้ชมนะครับเผื่อผู้ใหญ่ใจดีคนไหนอยากจะมีส่วนร่วมไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหมื่นเป็นแสนครับ
ครับ ครับใช่ผม
อย่างที่บอกท่านประธานบอกพันสองพันเราก็เอาไปช่วยเป็นค่ารถโรงเรียนต่างๆได้ นะครับถ้ายังไงมีอะไรก็โทรไปที่หอการค้าจังหวัดอุดรธานีเลยนะครับ เบอร์2 2 4 2 6 9 3 2 4 2 6 9 3นะครับจะผมจำได้เบอร์หนึ่ง <laughs> ที่เบอร์มือถือมีแต่ <laughs> เอา2 4 2 0 4 2 2 4 2 6 9 3โทรไปที่หอการค้าวันทำการนะครับเดี๋ยวจะสงสัยว่าหอการค้าทำไมวันทำการวันเสาร์หยุดเหรอหยุดเลียนแบบราชการหลายอย่าง <laughs> ก็เอาเป็นว่า ดูเวลาแล้วเนี่ยผมคงขออนุญาตถามคำถามในสิ่งที่ตัวเองอยากจะถามประธานหอมานาน เอาสั้นๆก่อนนิดนึงวันนั้นนายกมาเห็นท่านประธานไปรับนายกด้วย
ครับ
มีโอกาสได้คุยนายกสักคำสองคำบ้างไหม
ก็ได้มีโอกาสในฐานะคนรู้จักกัน เคยทำงานร่วมกัน
คือพูดง่ายๆทำธุรกิจรายเดียวกันเดี๋ยว
ครับ แล้วก็ท่านก็
ท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจ <laughs> เพราะว่าท่านนายกเคยขายมือถือมาก่อนเอาต้องพูดอย่างนี้
<laughs> แล้ว ครับ ครับแล้วก็ สิ่งหนึ่ง ก็ได้พูดคุยกันในเรื่องของฝากว่า อุดรเนี่ยมันเป็นเมืองพิเศษแล้วอยากให้ท่านเนี่ย ให้ความสำคัญมาที่จังหวัดอุดร อุดรเนี่ยมันเหมือนกับเมืองที่เขาเรียกว่าทุกอย่างทุกคนต้องมาใช้ service ที่อุดรท่านก็เลยให้พูดกับให้ไปคุยกับท่านรองนายก
ครับ
นิวัฒน์ธรรมรงค์ ไอ
บุญทรงไพศาล
ครับ
รองนาย
เพราะว่า
กเป็นรองนายกด้วย
ท่านเป็นเคยทำงาน ก็รู้จักกันในฐานะที่เคยอยู่ในวงการเดียวกัน
อ๋อ
นะครับก็เคยอยู่เอสด้วยกันนะครับ
ก็ดีฮะมันจะได้มีการเชื่อมประสานได้อะไรได้สะดวกขึ้น
คราวนี้ท่านเป็น ครับท่านก็อยู่กระทรวงพาณิชย์ผมก็เลยขอหลายๆเรื่องเอาไว้นะครับในเรื่องของ budget ในเรื่องของการลงอุดรเรื่องการจะพัฒนาที่นาข่า แล้วก็เรื่องของการที่จะผลิตในเรื่องของไอ้ผ้าพื้นเมืองสนับสนุนผ้าพื้นเมืองแล้วก็เป็นการยกระดับของผ้าพื้นเมืองของที่อุดรเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นในเรื่องต่อไปแล้วก็
ก็จะเข้ากับกิจกรรม121 ปีของท่านผู้ว่าพอดี
ครับ แล้วเราก็จะทำเรื่องของ หลายๆเรื่องก็ท่านเป็นรองในอันดับหนึ่ง
ครับ
ท่านบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้แล้วผมพูดเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแรงงาน นะครับเรื่องของแรงงานเนี่ยคนอุดรนี้ไปชอบไปทำงานต่างประเทศทำไมไม่ใช้จังหวัดอุดรเนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องในการที่จะพัฒนาส่งคนอุดรเนี่ยไปทำงานต่างประเทศ
เดี๋ยวท่านรัฐมนตรี
รายละเอียดว่าหลังจะมีการคุย
แรงงานหายออกจากโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยว
ครับตอนก็บอกว่าท่านจะส่งรัฐมนตรีเฉลิมมาคุยกับผม
ตอนนี้เดี๋ยวก่อนนอนพักก่อนตอนนี้
ครับ
พักก่อนเกร็งกำลังเกร็งมาก
ครับ
นะครับ ก็คงจะมาอีกนิดเดียวผมจำได้ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมหอการค้าจังหวัดอุดรธานีก็คือว่าคุณสมบัติข้อหนึ่งของประธานหอการค้าอุดรธานีไม่เหมือนที่อื่นก็คือ ไม่ให้เป็นที่ปรึกษาหรือดำรงตำแหน่งการเมืองใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ที่เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะจังหวัดอื่นไม่มีบางจังหวัดนักการเมืองไปเป็นประธานหอการค้าเฉยเลยแต่ที่นี่ไม่มี
ครับ
ตรงนี้เนี่ยท่านมีคิดว่า มันหนักใจไหม กับตัวท่านเองซึ่งต้องทำธุรกิจต้องทำแล้วก็ต้องพบปะผู้คนต้องอะไรเนี่ยวางตัวทางการเมืองยังไงสั้นๆนิด
ผมว่าดี นะครับ เวลาผมเนี่ยจะมีคนมาเรียนเป็นที่ปรึกษาเยอะแยะเรียนเชิญ
ครับ
เหมือน ก็มีในรัฐบาลเขาก็อยากเอาผมไป ผมก็บอกว่า ผมติดในระเบียบของหอการค้า
ครับ
ที่อุดรเขาบอกว่าจังหวัดอื่นไม่เห็นมีเลย บังเอิญมีคนเขียนเอาไว้นะครับ ผมถ้าผมจำไม่ผิดนั่นคือรองสมศักดิ์ถนัดช่าง <laughs> นะครับเขียนเอาไว้
ก็เดี๋ยวจะขยายไปถึงกรรมการด้วย
ครับ
<laughs> เพราะตอนนี้มีแต่ประธานใช่ไหมครับ
ครับ ผมก็เป็นเรื่องดีนะครับแล้วก็มันก็เหมือนกับว่า มันเหมือนกับ มีคนมาถามผมมาว่า สีเสื้อนี้เวลาผมไปกินข้าวกับสีเสื้อนี้คนนี้ก็ว่าไปกินข้าวสีนี้คนนี้ก็ว่า
ครับ
แต่ผมถือว่าพวกนี้เป็นเพื่อนกันหมดผมไม่ได้ถือว่าผมอยู่สีไหนตัวอย่างนะครับเวลามันมีปัญหาหรือจะมีอะไรเดี๋ยวผมขีดกลางเลย
ครับ
เองอยู่ตรงนี้นะเองอยู่ตรงนี้ไม่ต้องมายุ่งกันนะ
ครับ
แล้วเราก็คุณ control กันได้ คือสิ่งเหล่านี้นะ ผมว่า ผมไม่ได้อยู่ใน การเมืองใดๆ เพราะว่า ถ้าผมจะเป็นการนักการเมืองผมต้องลาออก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะอยู่ในลักษณะใดๆไม่ได้เพราะฉะนั้นภาพผมจะชัดเจนขึ้น
ครับ
เวลานี้เวลาคนมาเชิญผมไปเป็นว่าขออนุญาตที่จะไปไม่ได้
เพราะผมมีคุณสมบัติบังคับไว้
คุณสมบัติบังคับไปอยู่นะครับเป็นเรื่องที่ดีฮะผมว่าไม่หนักใจแล้วก็
ทำให้เราสบายใจได้ด้วย
ถ้าคนนี้คิดว่า มาแล้วจะใช้นักการคำว่าการเมืองมาหาผลประโยชน์ผมไม่อยากเป็น นะครับเพราะจริงๆเนี่ยการเป็นนักธุรกิจกับนักการเมืองเนี่ยมันต้องแยกจากกัน
ครับ
ผมเคยเล่าเรื่องนี้เคยคุยตอนท่านนายกทักษิณบอกว่า ท่านไปเป็นนักธุรกิจเนี่ย ท่านเนี่ย จะรวดเร็วและเก่งแต่ท่านไปเป็นนักการเมืองผมว่าท่านอันตรายมาก
อืม
ท่าน แล้วมันนั้นก็จริงๆ เพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันฉับไว แต่นักการเมืองเนี่ยมันต้องว่าด้วยระเบียบ มันเป็นคนละด้านนะครับ
รอขั้นตอนกันมาก
ขั้นตอนกันมากแล้วขั้นตอนมาทำให้สิ่งที่มันขาดหายไป
ครับ
แล้วนั่นเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยเราตัดสินใจเองได้แล้วมันง่ายกว่านะเพราะถ้าธุรกิจเราไม่มีการตีสองหน้า
ใช่
ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อจริงใจต่อกันผมว่าดีฮะเรื่องอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นคือถ้าจะเล่นการเมืองไว้พ้นจากตำแหน่งประธานหอก่อน
<laughs> ผมก็ไม่ชอบนะ
ครับหมดเวลากับรายการนี้พอดีแต่ว่าอยากให้ท่านทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะครับเชิญชวนท่านผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ทำประกอบธุรกิจอยู่ใน SME คือธุรกิจเล็กธุรกิจกลางธุรกิจใหญ่ นะครับคิดว่าอยากจะรู้เรื่องราวข่าวสารหอการค้าเขาจะมีการประชุมอะไรอบรมอะไรยังไงเรียนเชิญท่านประธานหอเลยครับ
ครับก็วันที่28นะครับ28ตุลาเนี่ย ตั้งแต่8โมงจนถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับ โครงการที่หอการค้าเองหรือเป็นหนึ่งในโครงการคลินิก SME เราเป็นที่ปรึกษานะครับเพราะนั้นเนี่ย โครงการ SME ทำเงินเนี่ยจะเป็นโครงการหนึ่งที่มาตอบโจทย์ทุกท่านนะครับเรามีกูรูในด้านต่างๆเนี่ย มานั่งโต๊ะ คนเป็นธุรกิจหลายๆพันล้านหมื่นล้านเนี่ยมานั่งให้ตอบคำถามอะไรทุกท่านเรามีแบงค์เรามีอะไรหลายอย่างมานะครับผมว่าท่าน อยากให้ท่านแวะเข้ามาแล้วมาแวะเยี่ยมเยียน ท่านที่เป็นสมาชิกหอการค้านี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ส่วนที่ท่านไม่ได้เป็นสมาชิกหอนะครับเราขอเก็บเงินขอเก็บค่าลงทะเบียนกับท่านแต่ถ้าท่าน เป็นสมาชิกเลย นะครับวันนั้นก่อนหน้าเราก็โอเคเราก็จะถือว่าท่านได้สิทธิ์เหมือนกันนะครับผมว่าเรามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับหอการค้าในการที่มันเป็นสมาชิกแล้วก็มาช่วยกันผลักดัน มาเป็นหนึ่งเป็นพลังในเรื่องของภาคเอกชนเพราะว่าผมมีสมาชิกเนี่ยเยอะเท่าไหร่ พลังของหอการค้ามันจะมากขึ้นเท่านั้นในการเรื่องในการจะพูดคุยหรืออะไรต่างๆนี้ผมว่าเราไปเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้น28 28 ตุลาเนี่ยมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุย SME ทำเงินนะครับก็เรียนเชิญนะครับ
และถ้าไม่อยากเสียเงินเสริมหน่อย 042-242-693 โทรไปหอการค้า ขอสมัครเป็นสมาชิกเลย ไม่ต้องเสียค่า
ไม่ต้องเสีย
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วท่านยิงนกทีเดียวได้2ตัวเพราะว่าไปเสียเงินก็ใกล้กับค่าบำรุงสมาชิกใกล้เคียงกัน
ได้ข่าวสารเยอะๆด้วย
แต่ว่าท่านจะได้ข่าวสารต่างๆจากวารสารหอการค้าหรือกิจกรรมต่างๆที่หอการค้าจะจัดอะไรขึ้นมาโอกาสพิเศษต่างๆอีกมากมายตลอดปี นะครับก็คงจะ มีเวลาได้เท่านี้แหละมีโอกาสผมคงต้องเรียนเชิญท่านประธานหออีกนะครับแต่ว่าถ้ามีเวลาก็ดูรายการของหอการค้าท่านก็จะมีมาเป็นเรื่องๆไปเรื่องๆไปวันนี้ผมจริงๆมีอีกมากกว่านี้แต่ไม่พอไม่ทันนะครับจริงๆอยากจะมีเรื่องล้วงในหัวใจอีกหลายจุดยังไม่ถามเก็บเอาไว้ก่อนเผื่อจะมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกทีนึง วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีคุณสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัยที่ให้เกียรติมาเข้ารายการของเราวันนี้ขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับ
และต้องขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับคิดว่าเรื่องราวของหอการค้าอุดรธานีที่กำลังจะก้าวขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกวันนี้ขอกำลังใจจากชาวอุดรธานีโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเอกชนที่จะสนับสนุนกันแล้วทำให้เราแข็งแกร่งแล้วก็มี power ที่จะไปต่อรองกับภาคราชการต่อไปด้วยขอบคุณครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ